ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันก็จะเป็นตัว Parker Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหา Parker Jotter เอ็กซ์ แอล อยู่นะคะ ก็รุ่นนี้ทำออกมาหลายสี คอลเลกชันของตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาคือตัวด้ามนะคะ กับตรงแหนบอะไหล่ทั้งหมดนะคะ เป็นโทนสีเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวสี pink gold นะคะ แล้วก็แหนบของเขาก็จะเป็นสี pink gold เช่นเดียวกัน สีจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี้เป็นชื่อรุ่น Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ เพราะว่า หนึ่ง คือขนาดนะคะจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวรุ่นเดิมอ่ารุ่นเดิมจะไซส์ประมาณนี้นะคะรุ่นใหม่เป็นไซส์นี้ ก็อันนี้คือจุดแตกต่างนะคะ ก็โทนสีเป็นตัวสีออกชมพู pink gold นะคะ เราสามารถที่จะสลักชื่อได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นฟอนต์ที่เลือกนะคะสำหรับตัวข้อความแล้วก็ฟอนต์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าโทนบางคนถามว่า เอ๊ะ ตัวด้าม pink gold เวลาทำชื่อมาจะได้โทนสีไหนนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ ก็เลยนำมาให้โชว์กันว่าเวลาเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ ชื่อเราจะได้เป็นสีออกโทนนี้นะคะ ตัวด้ามก็เป็นตัวกด สำหรับที่บอกว่าตัวรุ่นนี้จะใหญ่กว่าตัวรุ่นเดิมนะคะ แต่น้ำหนักนะคะ ก็ยังคงความเป็น Jotter อยู่ก็คือตัวเรียวนะคะ น้ำหนักไม่ได้มากจนเกินไป ตัวนี้น้ำหนักอยู่แค่ สิบเก้าจุดเจ็ดหก นะคะ ซึ่งก็ถือว่าน้ำหนักเบามากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น Jotter Stainless นะคะ ไซส์มาตรฐานดูนะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า นะคะ อันนี้สแตนเลสไซส์มาตรฐาน อันนี้ เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Jotter Standard เนี่ย จะน้ำหนักเบากว่าค่อนข้างเยอะ อยู่แค่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสองหก นะคะ ซึ่งอันนี้คือจุดแตกต่างกันนะคะ ก็แต่งตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขนาดต่างกัน ก็เลยจะน้ำหนักต่างกันประมาณนี้นะคะ ซึ่ง Jotter เอ็กซ์ แอล ก็น้ำหนักอยู่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังเล็งมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ เอ็กซ์ แอล Collection ปัจจุบันเนี่ยทำออกมา สี่ โทนสีนะคะ เป็นตัวเงินทองดำแล้วก็ pink gold สำหรับในคลิปนี้เป็นสี pink gold นะคะ ใครนะคะอยากจะดูคลิปสีอื่นๆนะคะ ก็สามารถกดดูได้ในช่อง Playlist ปากกา Parker นะคะ แล้วก็สามารถเลือกรุ่นตัว Jotter ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันที่ช่อง YouTube penbrandname นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ